พวกแกปฏิบัติกับพวกเขาแบบนี้ได้ไง ไอ้พวกหุ่นกระป๋อง ฉันจะผ่าพวกแกทั้งหมดเอง ลงไปซะ เข้ามาสิ ไอ้พวกหุ่นกระป๋อง หยุดฉันให้ได้สิ เอวน้ำแข็ง ฉันจะจัดการไอ้พวกนี้ให้เอง รีบหนีไปซะ รออะไรกันอยู่เล่า อยากจะตายอยู่ที่นี่หรือไง ไม่ถูกต้อง เจ้าพวกนี้ไม่ต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ ในสายตาของเจ้าพวกนี้ เต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขากลัวอะไรกัน สมแล้วที่เป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษยชาติ หลบการโจมตีของฉันได้ด้วยละ และยังต้องการฆ่าฉันอีก รับได้งั้นเหรอ แล้วแบบนี้ล่ะ ฉันบอกว่าฉันจะช่วยฆ่าศัตรูทั้งหมดให้พวกแกเอง รออะไรอยู่ ทำไมถึงไม่หนีไปล่ะ นี่แหละคือโอกาสรอดชีวิตแล้ว จะรอให้พวกมันมาฆ่าหรือไง ฮ่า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 หลิงเซียนหง เอวน้ำแข็งพวกนี้ได้รับการเลี้ยงดูแบบสัตว์เลี้ยง พวกมันไม่ฟังคนนอกแบบแกหรอก แล้วก็ ดูเหมือนว่าแกจะยังไม่รู้สถานการณ์ของตัวเองสินะ อัศวินลูน่าโมโตะ พวกเราคืออัศวินที่แข็งแกร่งที่สุด ภายใต้ท่านเคอร์ติส แม้แกจะเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษย์ แต่ไม่สามารถเอาชนะพวกเราที่เป็นอัศวินทั้งหมดได้หรอกนะ ก็จริง เจ้าพวกนี้มีพลังที่ไม่ธรรมดาเลย โดยเฉพาะเจ้าตัวที่อยู่บนสุด ปล่อยจิตวิญญาณที่เยือกเย็นออกมา คงจะเป็นหัวหน้าอัศวินสินะ แต่ฉันคนนี้ไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ฮึ พวกเอลฟ์มีจำนวนมากแถมยังมีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งอีกด้วย แถมยังมีอิสระ แต่พวกแกทั้งหมดก็เป็นลูกน้องของฉัน หรือว่าไม่ใช่แบบนั้น ปวดเข่าเว้ย นั่นมันเซบาสเตียน เป็นไปได้ยังไงกัน นี่พวกแกนะ กล้าบินบนหัวฉันเหรอ เจ้าเคอร์ติสไม่สอนมารยาทให้พวกแกงั้นเหรอฮะ ตีบทแตกสุดๆไปเลย เจ้าสวมเสื้อคลุม แกนั่นแหละ ขออภัยด้วยครับ ไมลอร์ดผู้ยิ่งใหญ่ ระดับพลังเฉลี่ยของเจ้าพวกนี้อยู่ที่ 10,000 ส่วนเจ้าเสื้อคลุมพุ่งไปที่ 15,000 สินะ ถ้าสู้กันจริงๆ แม้ว่าจะเป็นลุง แต่ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆ แผน A ลองสยบพวกมันด้วยเกียรติของจอมมาร เจ้าชื่อซิลาสงั้นเหรอ ใช่ครับ ถ้าพวกแกไม่ชอบเอลฟ์น้ำแข็ง ก็เอาไปเป็นอาหารให้พวกยักษ์ในกองทัพปีศาจซะดีกว่า ตอนนี้ถือว่าเจ้าพวกนี้เป็นสมบัติของกองทัพปีศาจแล้ว รวบรวมพวกมันทั้งหมดและส่งไปยังอาราเทล ท่อที่ส่งไปยังแกนโลกนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ผมคิดว่ามันคือคำสั่งของไมลอร์ดนะ ทุกคนก็รู้ พวกเอลฟ์คงจะไม่มีเทคโนโลยีการสื่อสารในทันทีหรอกมั้ง แกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงได้มาที่นี่ เจ้าเคอร์ติสมันทรยศฉันที่เซนคิด ตอนนี้กองทัพปีศาจได้ล้อมที่นี่ไว้แล้ว พวกแกจงเลือกซะว่าจะตายหรือจะยอมจำนนต่อฉัน เอาละ ฉันจะให้โอกาสพวกแก ดูเหมือนท่าไม่ดีแล้วสิ จะพูดว่า ท่านเคอร์ติสถูกจับงั้นเหรอ ลุง พาผมขึ้นไป หมายความว่าไง การแสดงของผมไม่ได้ผล ตอนนี้แหละ ฮะ เราต้องออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด เฮ้ นายคิดที่จะทิ้งเอลฟ์ที่น่าสงสารพวกนั้นไปงั้นเหรอ การช่วยตรงๆคงจะทำไม่ได้แล้ว ขึ้นมา แล้วเราจะทำไงต่อ ลุง ผมถามหน่อย ทำไมพวกมันถึงต้องการฆ่าเอลฟ์น้ำแข็งด้วย ยังจะถามอีกงั้นเหรอ ก็เพื่อทำให้แกนโลกเย็นลงไงล่ะ นั่นก็ใช่ แต่กุญแจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการแก้ปัญหาโดยใช้ความรุนแรง ช่างน่ารังเกียจซะจริง แผน B ปืนยิงระเบิด เพราะไอ้เครื่องบ้าๆนี่ พวกเอลฟ์น้ำแข็งถึงต้องมาตายไปมากมาย